คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6079/2555 พนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีโจทก์นายธิติวัฒน์ชัยลิขิตธรรมโจทก์ร่วมนายสมชัยผาสุขพักกับพวกจำเลย โจทก์บรรยายฟ้องว่าจำเลยทั้งสี่ร่วมกันครอบครองเงินของนางฮวยและเบียดบังยักยอกเงินจำนวนดังกล่าวไป การกระทำที่โจทก์กล่าวหานี้เกิดขึ้นขณะที่นางฮวยยังมีชีวิตอยู่จึงเป็นการกระทำต่อนางฮวย เจ้าของทรัพย์นางฮวยจึงเป็นผู้เสียหายตามมาตรา 2 อนุมาตรา 4 และมีอำนาจร้องทุกข์ตามมาตรา 3 อนุมาตรา 1 ประกอบมาตรา 2 อนุมาตรา 7 แม้ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางจะมีคำสั่งให้นางฮวยเป็นผู้เสมือนคนไร้ความสามารถแต่นางฮวย ยังสามารถดำเนินคดีแก่จำเลยที่ 1 และที่ 2 เหมือนเช่นบุคคลทั่วไปได้ โดยไม่ต้องได้รับความยินยอมจากจำเลยที่ 1 และที่ 2 ผู้พิทักษ์ประกอบกับนางฮวย มิได้ถูกจำเลยทั้ง 4 ทำร้ายถึงตายหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจัดการเองได้ อันจะทำให้โจทก์ร่วมในฐานะผู้จัดการมรดกของนางฮวยมีอำนาจจัดการแทนได้ตามมาตรา 5 อนุมาตรา 2 เมื่อโจทก์ร่วมซึ่งไม่ได้เป็นผู้เสียหายเป็นผู้ร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแก่จำเลยทั้ง 4 ในความผิดฐานยักยอก ซึ่งเป็นความผิดอันยอมความได้จึงถือไม่ได้ว่าคดีนี้มีคำร้องทุกข์ตามระเบียบที่จะทำให้พนักงานสอบสวนมี อำนาจสอบสวนในความผิดต่อส่วนตัวหรือความผิดอันยอมความได้และถือเท่ากับว่ายังไม่มีการสอบสวน ย่อมส่งผลให้โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องตามมาตรา 120 โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยทั้ง 4 ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 มาตรา 352 มาตรา 354 และสั่งให้จำเลยทั้ง 4 ร่วมกันคืนเงิน 4,969,501 บาทแก่กองมรดกของนางฮวย จำเลยทั้ง 4 ให้การปฏิเสธระหว่างพิจารณานายธิติวัฒน์ในฐานะผู้จัดการมรดกของนางฮวยผู้เสียหายยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์ ศาลชั้นต้นอนุญาตศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโจทก์ร่วมอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งพิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยที่ 2 มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 354 ลงโทษจำคุก 2 ปี และปรับ 6,000 บาททางนำสืบของจำเลยที่ 2 เป็นประโยชน์แก่การพิจารณามีเหตุบรรเทาโทษ ลดโทษให้ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 78 1 ใน 3 คงจำคุก 1 ปี 4 เดือนและปรับ 4,000 บาท เป็นความผิดอันยอมความได้และพฤติการแห่งคดีไม่ร้ายแรงจำเลยที่ 2 เป็นหญิงอายุมากถึง 67 ปีแล้ว ไม่ปรากฏว่าเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนด 2 ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 29 30 ให้จำเลยที่ 2 คืนเงิน 1,200,000 บาทแก่กองมรดกของนางฮวย นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยที่ 2 ฎีกาศาลฎีกาวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงที่คู่ความมิได้โต้เถียงกันในชั้นนี้รับฟังเป็นยุติว่าจำเลยที่ 2 เป็นน้องของนางฮวยจำเลยที่ 3 และที่ 4 กับโจทก์ร่วมเป็นบุตรของนายไช่ฮวดกับนางฮวยเมื่อปี 2512 นายไช่ฮวดกับนางฮวยจดทะเบียนหย่ากันต่อมาปี 2523 นางฮวยจดทะเบียนสมรสกับจำเลยที่ 1 ประมาณปี 2539 นางฮวยประสบอุบัติเหตุตกรถจักรยานยนต์ต้องผ่าตัดสมองแล้วเป็นอัมพาต ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางมีคำสั่งให้นางฮวยเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถและตั้งให้จำเลยที่ 1 และที่ 2 เป็นผู้พิทักษ์ร่วมกันต่อมาศาลเยาวชนและครอบครัวกลางอนุญาตให้จำเลยที่ 1 และที่ 2 ขายทรัพย์สินของนางฮวยแทนเพื่อนำเงินไปชำระหนี้และเป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาพยาบาลจำเลยที่ 1 และที่ 2 ขายที่ดินโฉนดเลขที่ 33,239 แขวงแสมดำ บางขุนเทียน บางขุนเทียนกรุงเทพมหานครให้แก่จำเลยที่ 4 ในราคา 500,000 บาทขายที่ดินโฉนดเลขที่ 6433 6434 และ 6435 ให้แก่จำเลยที่ 4 ในราคา 2,500,000 บาทขายที่ดินโฉนดเลขที่ 6436 6437 และ 6438 ให้แก่บริษัทเอ็มราจำกัดซึ่งมีจำเลยที่ 4 เป็นกรรมการในราคา 2,500,000 บาท และขายสิทธิการเช่าที่ดินราชพัสดุให้แก่นายปรีชาในราคา 5 ล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 10,500,000 บาทจำเลยที่ 1 และที่ 2 นำเงินดังกล่าวไปชำระหนี้ของนางฮวยตามคำพิพากษาตามยอมคดีแพ่งหมายเลขแดงที่ 2962/2539 ของศาลจังหวัดชลบุรีและคดีหมายเลขแดงที่ 5202/2539 ของศาลแพ่งธนบุรีเป็นเงินประมาณ 5 ล้านบาทแล้วนำเงินบางส่วนฝากเข้าบัญชีธนาคารออมสินสาขาบางกรวย กับซื้อสิทธิการเช่าอาคารพาณิชย์จากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์รวมค่าตกแต่งภายในประมาณ 600,000 บาทใช้เป็นที่อยู่อาศัยร่วมกับนางฮวยและจำเลยที่ 2 เบิกความรับว่า นำเงินส่วนหนึ่งไปซื้อสลากออมสินจำนวน 1 ล้านบาทเศษในนามของจำเลยที่ 2 คนเดียว โดยมีการเบิกเงินออกจากบัญชีจำนวนเงิน 1,200,000 บาทต่อมานางฮวยถึงแก่ความตาย ศาลแพ่งธนบุรีมีคำสั่งตั้งโจทก์ร่วมเป็นผู้จัดการมรดกของนางฮวยปรากฏว่าเงินฝากในธนาคารออมสิน สาขาบางกรวยเหลือเพียง 200,000 บาทเศษโจทก์ร่วมเห็นว่าเงินในบัญชีเงินฝากขาดหายไป 4,900,000 บาทเศษ จึงแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนมีปัญหาวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยที่ 2 ว่าโจทก์ร่วมเป็นผู้เสียหายที่มีอำนาจร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนหรือไม่เห็นว่า ฟ้องโจทก์ที่กล่าวหาว่าจำเลยที่ 2 ร่วมกับจำเลยที่ 1 ที่ 3 และที่ 4 กระทำผิดก่อนวันที่นางฮวยถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 2 อนุมาตรา 4 ประกอบมาตรา 2 อนุมาตรา 7 กำหนดให้ผู้เสียหายเท่านั้นที่จะมีอำนาจร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีแก่ผู้กระทำความผิดได้ เมื่อคดีความผิดตามที่โจทก์ฟ้องเป็นความผิดอันยอมความได้หรือความผิดต่อส่วนตัว พนักงานสอบสวนจะมีอำนาจสอบสวนก็ต่อเมื่อมีคำร้องทุกข์ตามระเบียบตามมาตรา 121 วรรค 2 และโจทก์จะมีอำนาจฟ้องก็ต่อเมื่อมีการสอบสวนในความผิดนั้นก่อนเช่นกันตามมาตรา 120 เมื่อคดีนี้โจทก์บรรยายฟ้องว่าระหว่างวันที่ 9 มิถุนายน 2540 เวลาใดไม่ปรากฏชัดถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2547 เวลาใดไม่ปรากฏชัดต่อเนื่องกันจำเลยทั้ง 4 ร่วมกันครอบครองเงินที่ได้จากการขายที่ดินแอร์ และขายสิทธิการเช่าที่ราชพัสดุของนางฮวยและเบียดบังยักยอกเอาเงินจำนวนดังกล่าวไป เมื่อนางฮวยถึงแก่ความตายวันที่ 20 มีนาคม 2546 การกระทำที่โจทก์กล่าวหาในขณะที่นางฮวยยังมีชีวิตอยู่ จึงเป็นการกระทำความผิดต่อนางฮวยผู้เป็นเจ้าของทรัพย์นางฮวยจึงเป็นผู้เสียหายตามมาตรา 2 อนุมาตรา 4 และมีอำนาจร้องทุกข์ได้ตามมาตรา 3 อนุมาตรา 1 ประกอบมาตรา 2 อนุมาตรา 7 แม้นางฮวยจะพิการเดินไม่ได้เพราะเป็นอัมพาตและศาลเยาวชนและครอบครัวกลางมีคำสั่งให้เป็นคนเสมือนไร้ความ สามารถก็ตามแต่นางฮวยก็ยังสามารถดำเนินคดีแก่จำเลยที่ 1 และที่ 2 เหมือนเช่นบุคคลทั่วไปได้โดยมิต้องได้รับความยินยอมจากจำเลยที่ 1 และที่ 2 ผู้พิทักษ์ก่อนดังที่บัญญัติไว้ในมาตรา 34 แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ประกอบกับนางฮัวโยมิได้ถูกจำเลยทั้ง 4 ทำร้ายถึงตายหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจัดการเองได้อันจะทำให้โจทก์ร่วมในฐานะผู้จัดการมรดกของนาง ฮวยมีอำนาจจัดการแทนนางฮวยได้ตามมาตรา 5 อนุมาตรา 2 เมื่อโจทก์ร่วมซึ่งไม่ได้เป็นผู้เสียหายเป็นผู้ร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแก่จำเลยทั้ง 4 ในความผิดฐานยักยอก ก็ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 352 และ 354 ซึ่งเป็นความผิดอันยอมความได้หรือความผิดต่อส่วนตัวตามมาตรา 356 จึงถือไม่ได้ว่าคดีนี้มีคำร้องทุกข์ตามระเบียบที่จะทำให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนในความผิดต่อส่วนตัวได้ และถือเท่ากับว่ายังไม่ได้มีการสอบสวนในความผิดนั้นก่อน ย่อมส่งผลให้โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องตามมาตรา 120 ส่วนคำฟ้องที่กล่าวหาว่าจำเลยที่สองกระทำผิดหลังวันที่นางฮวยถึงแก่ความตาย ข้อเท็จจริงได้ความว่า จำเลยที่สองนำเงินส่วนหนึ่งไปซื้อสลากออมสินจำนวน1 ล้านบาทเศษในนามของจำเลยที่สอง คนเดียวโดยมีการเบิกเงินออกจากบัญชีจำนวนเงิน1,200,000 บาทเห็นว่าการกระทำในส่วนนี้ของจำเลยที่สอง ย่อมเป็นความผิดสำเร็จก่อนนางฮวยถึงแก่ความตายถึง4 ปีเศษ การที่โจทก์ร่วมเป็นผู้จัดการมรดกของนางฮวยเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2546 ตามคำสั่งของศาลแพ่งธนบุรี โจทก์ร่วมอ้างว่าเพิ่งทราบและมาแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2547 ก็ไม่ทำให้การกระทำของจำเลยที่สองเป็นการกระทำต่อเนื่องกันจนถึงวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2547 โจทก์ร่วมจึงไม่เป็นผู้เสียหาย กรณีจึงถือไม่ได้ว่า คดีนี้มีคำร้องทุกข์ตามระเบียบที่จะทำให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนในความผิดต่อส่วนตัวได้ ถือเท่ากับว่ายังไม่ได้มีการสอบสวน ย่อมส่งผลให้โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้องตามมาตรา 120 ที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งอนุญาตให้โจทก์ร่วมเข้าร่วมเป็นโจทก์และศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่ง วินิจฉัยอุทธรณ์ของโจทก์ร่วมมาจึงเป็นการไม่ชอบ ปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยศาลฎีกามีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยเองได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 195 วรรค 2 ประกอบด้วยมาตรา 225 ฎีกาของจำเลยที่สองฟังขึ้น